จารย์ครับ
อืมใช่
ข่าวที่สามนี่ก็ข่าวไปก็เป็นพิธีบำเพ็ญกุศลหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีปีที่สามสิบห้าณวัดประดู่ฉิมพลีเขตบางกอกใหญ่กทมนะครับซึ่งท่านผู้ชมแล้วก็พระอาจารย์ผมก็ไปติดตามกับคุณรัติกรสะดวกกิจซึ่งนำรายละเอียดมาฝากกับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
สมเด็จพระราชาคณะรองสมเด็จพระราชาคณะคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ร่วมงานบำเพ็ญกุศลกตัญญูกตเวทิตาทักษิณานุปทานคล้ายวันมรณภาพปีที่สามสิบห้าพระราชสังวราภิมลหรือหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนอดีตเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพลีในพระบรมราชานุเคราะห์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์มอบทุนการศึกษาแก่เด็กๆเยาวชนหนึ่งร้อยทุนณวัดประดู่ฉิมพลีเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางเจ้าวาดวัดพิชยญาติการามเป็นประธานสงฆ์เนื่องในพิธีบำเพ็ญกุศลกตัญญูกตเวทิตาทักษิณานุปทานคล้ายวันมรณภาพปีที่สามสิบห้าพระราชสังวราภิมลหรือหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนโดยมีพระครูเกษมธรรมวงศ์เจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพลีถวายการต้อนรับ พร้อมกันนี้พระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าวาดวัดสามพระยาพระธรรมรัตนวิสุทธิ์วัดราชสิทธารามพระธรรมสิทธินายกวัดจันทารามพระเทพวิริยาภรณ์วัดหัวลำโพงพระราชาคณะและคณะสงฆ์กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบรูปรวมถึงศิษยานุศิษย์ร่วมงานนี้อย่างเนืองแน่น พระราชสังวราภิมลเดิมว่าชื่อโต๊ะนามสกุลรัตนครเกิดเมื่อวันอังคารขึ้นแปดค่ำเดือนห้าปีกุลตรงกับยี่สิบเจ็ดมีนาคมปีสองพันสี่ร้อยสามสิบณบ้านใกล้คลองบางน้อยตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม บิดานามว่าลอยมารดานามว่าทับทิมนามสกุลรัตนครบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดประดู่ฉิมพลีเมื่อปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบอุปสมบทณพันธสีมาวัดประดู่ฉิมพลีมีพระครูสมณธรรมสมาทานแสงวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์มีฉายาทางพุทธศาสนาว่าอินทสุวรรณโนดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสเมื่ออายุเพียงยี่สิบหกปีพรรษาหก จากนั้นในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ละสังขารด้วยความสงบณกุฏิสายหยุดสิริอายุได้เก้าสิบสามปีสิบเดือนกับยี่สิบสองวันโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดให้เชิญศพไปตั้งที่ศาลาหนึ่งร้อยปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพระราชทานเกียรติยศศพเป็นพิเศษส่งพระราชทานโกโถบรรจุศพพร้อมฉัตรเบญจาเครื่องประกอบเกียรติยศและพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ให้แก่พิธีศพโดยตลอด โดยในวันเดียวกันนี้ภายหลังจากพิธีสงฆ์เสร็จสิ้นลง ทางวัดประดู่ฉิมพลีโดยพระครูเกษมธรรมวงศ์เจ้าอาวาสวัด ได้จัดให้มีพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เด็กๆเยาวชนกว่า หนึ่งร้อย ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งก่อนพิธีมอบทุนการศึกษาคณะศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตศรัทธา ได้ถวายผ้าป่าเพื่อสมทบทุนบูรณะกุฏิหลวงปู่โต๊ะด้วย สำหรับโรงเรียนที่เข้ารับทุนในปีนี้ประกอบด้วย โรงเรียนวัดประดู่ฉิมพลี โรงเรียนวัดมะพร้าวเตี้ย โรงเรียนบางไผ่ โรงเรียนประดู่ในทรงธรรม โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย และวิทยาลัยเทคโนโลยีสายประสิทธิ์บริหารธุรกิจ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน วันนี้เป็นวัน ทำบุญ วันคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่โต๊ะเป็นเป็นปีที่สามสิบห้า จึงได้จัดทุกปี รายการการ ทำบุญ ก็มีเลี้ยงพระ ปีนี้ห้าสิบเก้ารูปที่ได้นิมนต์อาราธนามาฉันเพล การจัดงานหลวงปู่ ก็ ปีนี้เป็นพิเศษที่ได้ปลุกเสกรุ่น บูรณะกุฏิหลวงปู่โต๊ะ ซึ่ง ทางวัดประดู่ฉิมพลี ได้มีโครงการที่จะบูรณะกุฏิหลวงปู่ หลังเก่าที่หลวงปู่เคยอยู่ และก็เป็นสองชั้น ชั้นสองนั้นเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งมีความตั้งใจว่าจะรวบรวมอัฐบริขารซึ่งที่มีหลวงปู่มีทุกชิ้นส่วนจะไปโชว์ไว้ที่ชั้นสองของกุฏิหลวงปู่โต๊ะ ชั้นหนึ่งนั้นก็เป็นศูนย์อบรมวิปัสสนากรรมฐาน แนวทางปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหลวงปู่โต๊ะ ซึ่งให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้มาปฏิบัติธรรมกัน